โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกับผมในรายการแบงค์เกมเมอร์ทีวีครับ โอเควันนี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ Alpha Beta เจ็ด นะครับ โอเค ซึ่ง skin ก็มี skin มาใหม่แล้วครับ เนี่ย Special Special อะไรไม่รู้นะ อะไร Redstone Special นะครับ โอเค ก็มีฟรีอยู่สองตัวนะ นอกนั้นก็ซื้อนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปั้มเลเวลโดยที่ คือเราไม่ต้องมากดอย่างนี้นะครับ เนี่ย เวลาเรากดอย่างนี้ใช่ไหม มันจะทีละอันใช่ไหม เวลาเราปล่อยมันก็หยุดเลยนะครับ โอ้ย โอเค ก็วิธีจะทำให้มันอัตโนมัตินะ ก็เห็นปุ่มตรงนี้ไหม อ่า ถ้าคุณกดตรงนี้นะครับ ค้างไว้ เนี่ยไอ้ตรงผมจะจุดลากไว้ตรงนี้ อ่า เรากดไว้ครับ อ่า มันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเรากดตรงบินนับสองครั้ง อ่า พอมันขึ้นมานะครับ ก็ไปทั้งสองอันเลยครับ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยผม อันนี้คือ ปุ่มทัชนะ อ่ะ ผมไม่ได้ทัชนะครับ ตอนนี้มันหลุดไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวทำใหม่ เดี๋ยวรอเลเวลมันดูดแป๊บนึง โอเค กดเหมือนเดิมครับ แล้วเราปล่อยปุ่ม ขึ้นขึ้นตรงนี้นะครับ อืม แล้วปล่อย ปุ่มไอ้ตรงกระโดดนะครับ แล้วก็กดปุ่มกระโดดลงนะครับ ลงดิเฮ้ย กดตรงนี้ก็ได้เว้ย เห็นไหมครับ ตอนนี้ผม ไม่กดเลยนะ เออ มันก็แบบเดียวกันนะครับ เห็นไหม โอเค นี่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณลักษณะนี้นะครับ อืม โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลิ้งก์ Minecraft ภาค ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ นี่เดี๋ยวก็จะเอาทิ้งไว้ด้านล่างคลิปให้นะครับ โอเค ก่อนจะไปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามก็ดีนะครับ โอเค โอเคครับสำหรับ